พยาบาลได้คำนั้นมามาใช้ทุกวันนี้ นะครับที่มาที่ไป เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราอย่างเรากราบเมื่อเช้าน่ารักมากเลย กราบแบบเล่นเวฟอะ เออ อยากให้ดูกราบไหมเพราะว่าโรงเรียนโรงเรียนนาคประสิทธิ์อยู่กับวัดใช่ไหมลูก
มันไม่ได้ซักซ้อม
ใช่ไม่ใช่
มันก็เลย
แล้วพระอาจารย์ท่านก็มาบรรยายอบรมบ่อยๆใช่ไหม
มันไม่เหมือนเข้าค่ายเมื่อก่อน มันไม่ได้เข้าค่ายเหมือนเมื่อก่อนสองสามวัน
พระอาจารย์โจเลยนะ
ไปฝึก
จุ๋ยบอย
การโกงการกราบ
จุ๋ยอะไร จุ๋ยเฉยๆไม่เฉยนะตอนนี้ไม่เฉยนะ เอออ่ะเพราะฉะนั้นทั้งหมดลองคุกเข่าให้ดูสิลูกคุกเข่าผู้หญิงนั่งท่าเทพธิดาผู้ชายนั่งท่าเทพบุตรลูก แล้วก็ทะแยงด้านซ้ายมือสี่ห้าองศามุมของ เบาะนั่งเราลูกสี่ห้าองศา
เฉียงเฉียงมันนี่โลกเฉียงเฉียง
มุมเบาะนั่งสี่ห้าองศา
อ่า
ผู้ชายกางเข่าให้ได้หนึ่งข้อศอกลูก ผู้ชายกางข้อศอกโทษทีผู้ชายกางหัวเข่าให้ได้หนึ่งข้อศอกอย่าหนีบไว้ลูกเดี๋ยวน้องน้องชายหายใจไม่ออก รู้จักน้องชายใช่ไหมเออมือวางที่หน้าตักหน้าขานิ้วห้านิ้วชิดติดกันหลังตรงลูก หลังตรง อกผายไหล่ผึ่งหน้าตึงคอตั้งลูกเรียกท่าเตรียมกราบ อัญชลีประนมมือขึ้นระหว่างอกนิ้วโป้งใกล้ๆกันนิ้วห้านิ้วชิดติดกันอยู่ระหว่างอกร่องหน้าอก เรียกอัญชลี วันทาน้อมไหว้นิ้วโป้งอยู่ระหว่างคิ้วก้มศีรษะคอไหล่หลังลงไปลูก ก้มลงอีกนิดนึงครับอย่าอย่าคอแข็งก้มหลังนิดนึงครับ ดูแล้วงามครับพระอาจารย์กำลังถ่ายถ่ายรูปอยู่นั่นแหละถ่ายวิดีโอด้วย เนี่ยเรียกวันทาผิดจังหวะอภิวาทกราบลงลูกกราบลงหน้าผากแตะพื้นมือสองข้างชิดข้างหน้าผากลูกผู้ชายก็ศอกต่อเข่าผู้หญิงก็ศอกข้อเข่าหน้าผากแตะพื้นนะลูกนะอย่าเอารอยค้างไว้นะ เดี๋ยวจะดูว่าคนไหนหน้าผากไม่แตะพื้นนิ้วสองมือสองข้างเอาชิดข้างหน้าผากนิ้วห้านิ้วชิดติดกัน แล้วพูดพร้อมกันว่าพุทโธเมนาโถ ขอเสียงดังอีกนิดหนึ่งพุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า เงยขึ้นลูกที่สุดเจ้าเงยขึ้นโอ้น่ารักมากอัญชลี พูดต่ออัญชลีค่ะ วันทา ผิดจังหวะลูกก้มศีรษะคอยหลังลงไปครับหลังแข็งก้มศีรษะลงไปลูกนิ้วโป้งอยู่ระหว่างคิ้ววันทาก้มลงอีกลูกก้มลงไป อ่าก้มหลังค้างไว้นะครับเนี่ยเรียกผิดจังหวะ นะครับอีกสองวินาทีพระอาจารย์จะให้ท่านอาจารย์ได้ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นผลงานโรงเรียนอภิวาท ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สิ้นสุดเจ้าเงยหน้าขึ้นมาครับ เยี่ยมอัญชลี ไม่ต้องไปเสยผม อัญชลีอัญชลี วันทา อภิวาท สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า เงยขึ้น แล้วน้อมจบที่วันทา พูดด้วยวันทา แล้วมาวางมือที่หน้าตักเหมือนเดิม เฮ้ยอย่าวางดังสิประชดพระเหรอ คอยรอบหนึ่งต่อเนื่อง ทราบ ไหวไหมลูก ไม่ไหวต้องทนลูก เออยังเป็นหนุ่มเป็นแน่นเป็นหนุ่มเป็นสาวหลวงพ่อหกสิบเอ็ดยังกราบได้เลยอยากดูไหม อยากไม่อยาก เนี่ยอยากอีกแล้วเดี๋ยวตีให้เออต้องการเนี่ยพระหลอกเลยโดนพระหลอกแล้วพระแก่หลอกต่างหากอัญชลี ว่าเองครับเริ่มอัญชลี พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า เงยขึ้นต่อเนื่องครับ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า อัญชลีวันทา อภิวาทสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าน้อมวันทา พูดด้วยวันทา ก้มหลังด้วยสิวันทา เอออ้าวนั่งราบลงได้สาธุครับน่ารักมาก
ก่อนมาเลย
ผู้ชายกราบน่ารักกว่าผู้หญิงนะ จริงๆเขาเขาก้มสนิทเลยแล้วผากเขาแตะพื้นก้นไม่โด่งด้วยผู้หญิงมีการ มีการย่นคอตัวเองไว้ คือไม่ให้หน้าผากโดนพื้นกลัวไหลฝุ่นติดหน้าผาก ประมาณนั้นเลย นะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วล่ะดีกว่าตอนพิธีเปิดหน่อย พิธีเปิดก็จะไม่กล้าถ่าย มันเป็นเล่นเวฟอะนะเพราะฉะนั้นพระอาจารย์จะให้ของการเรื่องของการกราบพระสำคัญมากกลับไปพูดกับพระอาจารย์
พิเศษขยันขยันไลฟ์สดนะ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ยืดกายตรงอกผายไหล่ผึ่งหน้าตึงคอตั้งครับ
ขยันไลฟ์สดนะ
เมื่อกี้พระอาจารย์สอนปรบมือเองนะห้าครั้งใช่ไหมลูก ทดสอบใช่ไหม อ่ะเตรียมเตรียม ปรบมือหนึ่งครั้ง เอาให้ดังที่สุดเลยปรบมือหนึ่งครั้ง เพิ่มคำว่าเงียบเข้าไปด้วยปรบมือหนึ่งครั้ง พูดคำว่าเงียบพร้อมปรบมือลูกปรบมือหนึ่งครั้ง ให้เสียงเงียบดังกว่านี้ปรบมือปรบมือหนึ่งครั้ง นี่ดังสุดแล้วเหรอ ขออีกครั้งปรบมือหนึ่งครั้ง สุดยอด สองครั้ง สองครั้ง สองครั้งพูดว่าสงบสองครั้ง ดังๆหน่อยสองครั้ง เสียงอะดังๆหน่อยสงบอะสองครั้ง ขอให้ดังที่สุดเลยสองครั้ง ใครสลบ แม่บอกสงบสลบ สลบเอาถุงเท้าแล้วล่ะ
สำเร็จ
ถ้าสามครั้งบอกมีสติสามครั้ง สามครั้ง ถามจริงสุดแรงเกิดหรือยัง สุดแล้วเหรอ สุดแล้ว สามครั้ง เพื่อนเก็บกดมีสติ ยกเว้นกลัว อ่ะ ยืดแขนตรงครับ เขาบอกว่าพวกเราคือเยาวชนใช่ไหมลูกใช่ไหม ชราชนยัง
ต้องลงทะเบียน
ชราพระเราเยาวชนอยู่ใช่ไหมใช่ ใช่ค่ะ พูดถูกใจใช่ค่ะ พูดตามไปพวกเราเยาวชน พูดรอรักษากับรอวิราชต้องชัดเจนพวกเราเยาวชน อืมมีทั้งหญิงและชาย ผู้ชายก็หล่อ
แค่อะไรเงี้ย
ผู้หญิงก็สวย
ดัง
ครูบาอาจารย์ก็น่ารัก
หลวงพ่อทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเต็มใจพูดครูบาอาจารย์น่ารัก ทำสีหน้าเหมือนน่ารักมากเลย
ที่ที่วัดสะเกศมีรูป
เอาใหม่พวกเราเยาวชน
ท่านทำ
มีทั้งหญิงและชาย ผู้ชายก็หล่อ ผู้หญิงก็สวย ครูบาอาจารย์ก็น่ารัก พวกเราทุกคนเป็นเด็กดี กล้าพูดเนาะ ไม่ใช่ถามว่าพวกเรากล้าพูดเนาะเด็กดีอ่ะเด็กดีจริงไหม ว้าวจริงค่ะ หน้าตาจริงจังจริงค่ะ พิสูจน์ได้ไหมลูก ชัวร์ ชัวร์ไหม ไม่ชัวร์ค่ะ เอางี้พระอาจารย์พูดประโยคไหนก็ตามให้เราพูดคำท้ายประโยคสุดท้ายคำเดียวได้ไหมลูก ทดสอบพวกเราเยาวชน ชน เหมือนไป เหมือนดอกพยอมจะร่วงอ่ะชน พวกเราเยาวชน เออมีทั้งหญิงและชาย ผู้ชายก็หล่อ ผู้หญิงก็สวย มันไม่เป็นใจลูก ครูบาอาจารย์ก็น่ารัก คำเดียวครูบาอาจารย์ก็น่ารัก พวกเราทุกคนเป็นเด็กดี มีหญิงและชายผู้ชายก็หล่อ ครูอาจารย์ก็น่ารัก ผู้หญิงก็สวย ทุกคนเป็นเด็กดี เรียนหนังสือเก่งมาเรียนไม่เคยสาย ถึงสายก็ไม่บ่อย โดดเรียนก็ไม่เคย ครูนินทาก็ไม่เคยบ่น ครูดุครูด่าครูว่าไม่เคยเถียง ที่พูดทั้งหมดไม่เป็นความจริง เจริญจังเลย จริงจังเลยจริง ใส่อารมณ์เลยจริง เพราะฉะนั้นวันนี้นะ อยากให้เราได้มีโอกาส รู้จักบางสิ่งบางอย่าง เป็นไงลูกปวดท้อง มันปวดท้องเหรอลูก มีเพลงอยู่เพลงหนึ่ง เห็นเนื้อเพลงแล้วน่าจะร้องได้ เป็นเพลงสมัยที่เราอยู่อนุบาลน่ะ ฟังปุ๊บอ๋อทันทีเลย จำเนื้อได้ไหม เพลงนี้ยาวมากมีหกบรรทัด ทั้งเพลงมีหกบรรทัด อ่า อ่ะยืดกายตรงครับ ลองได้ไหม เตรียม เฮ้ยร้องได้จริงด้วย ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าร้องได้เอางี้ มีท่าประกอบด้วย อ่าจำได้ไหม อนุบาลจำไม่ได้เหรอ เออเออ เริ่มเริ่มมี action ละ action ละ เดี๋ยวอ่าโอเคโอเคโอเค อ่ะพร้อมๆกัน เดี๋ยวจะดูคนไหนทำน่ารักเดี๋ยวมีรางวัลให้ อืม เตรียม มีท่าประกอบทั้งหมดเหยียดแขนมาสองข้างหงายมือกระดิกปลายนิ้ว
ซับต้องให้ซับเบรก
ร้องด้วยนะครับเริ่ม
ซับเบรก
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้สูงสูง สูงสูง ภูผา
เสร็จจากนี้ท่านรับ
ดังนภาอากาศ
ก็คุยกับครู ว่า เอ่อ เบรกยังไงให้บอก
ใครร้องดังทำท่าสวยก็ได้เกรดสี่ทุกวิชา
ท่านเป็นคนรับต่อจากท่านแล้วก็พาเบรก พอเบรกเสร็จแล้วก็ไปประชาต่อ
ลมหายใจเข้าเหม็นกลิ่นปลาแดกลมหาย
ไปประชากัน เตรียมเทศพักอีก
สูงสูงสุดแขนลูก ดังนภา